ดาวเตะในวัย สิบเจ็ด ปีของแมวดำ รายนี้นั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในประเทศและแมวมองจากยุโรปที่ติดตามพัฒนาการของเขาเมื่อปีที่แล้วถึงกับขนานนามเขาว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งอังกฤษที่ดีที่สุดนับตั้งแต่จูดเบลลิงแฮม แม้ว่าซันเดอร์แลนด์นะครับทีมที่มีลุ้นเลื่อนชั้นจะพยายามอย่างหนักเพื่อรั้งตัวลิกไว้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขาเลื่อนชั้นได้สำเร็จแต่บรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกต่างก็เริ่มทยอยเข้ามาให้ความสนใจดาวรุ่งรายนี้กันอย่างมากมาร์คดัตลาสนักข่าวจากไอนิวรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้เข้าร่วมวงในการไล่ล่าตัวกองกลางรายนี้ ร่วมกับคู่แข่งร่วมเมืองอย่างเอเวอร์ตันเวสต์แฮมพาเลซและท็อตแนมฮอตสเปอร์ อย่างไรก็ตามหงส์แดงนะครับอาจมีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งเนื่องจากพวกเขาได้ส่งแมวมองติดตามฟอร์มของริกอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งฤดูกาลนี้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวนักเตะซึ่งจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด รายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าแม้ซันเดอร์แลนด์จะยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับลิกแต่ข้อเสนอนั้นแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับดาวเตะของแมวดำรายนี้ ซึ่งคาดว่าค่าตัวของเขาจะสูงกว่า สามสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอนโดยมีรายงานมาว่าสเปอร์ได้เคยยื่นข้อเสนอถึง สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ให้กับนักเตะรายนี้มาแล้ว ลิกทำประตู สี่ ลูกกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบแปด เกมในศึก เดอะแชมเปี้ยนชิพ ในฤดูกาลนี้โดยซันเดอร์แลนด์ได้ยืนยันการผ่านเข้าไปเล่นในรอบเพย์ออฟเลื่อนชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายงานการประเมินฝีเท้าคริสลิก จากการรายงานการประเมินฝีเท้าของลิกโดย Banking the Liner เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาระบุว่าดาวรุ่งรายนี้แสดงเห็นถึงคุณภาพในการขับเคลื่อนบอลไปข้างหน้าโดยมักจะรับบอลในพื้นที่สุดท้ายและเลี้ยงบอลเข้าใส่แนวรับความสามารถในการคาดเดาได้ยากยามมีบอลและจบการเลี้ยงบอลด้วยการยิงทำให้กองหลังต้องระวังอยู่เสมอ โดยสถิติรวมของเขายังแสดงเห็นถึงความเข้าใจในเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าเขายังสามารถพัฒนาการมีส่วนร่วมในเกมรับและการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมในพื้นที่อื่นๆของสนามได้แต่ด้วยอายุ สิบเจ็ด ปีทุกสัญญาณบ่งชี้ว่าเขาจะกลายเป็นผู้เล่นระดับสุดยอดได้อย่างแน่นอน เลจิสเดอร์บิสผู้จัดการทีมซันเดอร์แลนด์เป็นแฟนตัวยงของนักเตะรายนี้อย่างชัดเจนและเชื่อว่าอายุของเขาจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาฝีเท้า พิธีกรชื่อดังเชื่อซาลาเตรียมย้ายหนีหงแดงแม้เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ ริชาร์ดคีนะครับพิธีกรรายการทีวีชื่อดังแสดงความคิดเห็นว่าโมซาลาห์ปีกซุปเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลอาจจะไม่อยู่กับพลพรรคหงแดงหลังสิ้นสุดฤดูกาลหน้าแม้ว่าแข้งรายนี้เพิ่งจะจรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ตามนะครับ หลังอนาคตคลุมเครืออยู่นานหลายเดือนซาลาห์ก็สร้างความดีใจให้กับสาวก The Kop โดยการอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปอีกสองซีซั่นโดยนักเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังมีฤดูกาลที่น่าประทับใจจากการตะบันไปถึง สามสิบสอง ประตูและทำอีก ยี่สิบสาม แอสซิสต์รวมทุกรายการในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามคีมองว่าการต่อสัญญาครั้งนี้ของซาลาห์อาจจะไม่การันตีว่าเจ้าตัวจะอยู่จนครบสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนื่องจากตัวรุกทัพฟาโรห์มีฟอร์มการเล่นที่ถดถอยในระยะหลังและยังไม่สามารถทำประตูได้จากการเล่นแบบ Open Play ตลอด แปด เกมหลังสุดรวมทุกรายการ คีกล่าวผ่าน Being Sport สื่อกีฬาชั้นนำว่าผมคิดว่าเขาเซ็นสัญญาฉบับนี้เมื่อ หก สัปดาห์ก่อนเพราะนักเตะหลายคนเซ็นสัญญาฉบับใหม่และฟอร์มการเล่นของพวกเขาก็เป็นไปในทิศทางที่แย่ลงผมคิดว่าเขาจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลภายใน สิบสอง เดือนซึ่งถือเป็นธุรกิจที่ดีถ้าเป็นอย่างนั้น ขณะที่ซาลาห์พูดเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของตัวเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าแน่นอนว่าผมรู้สึกตื่นเต้นมากตอนนี้เรามีทีมที่ยอดเยี่ยมก่อนหน้านี้เราก็มีทีมที่ดีเช่นกันแต่ผมเลือกเซ็นสัญญาเพราะเห็นว่าเรามีโอกาสคว้าถ้วยรางวัลอื่นๆและผมก็สนุกกับการเล่นฟุตบอลของผม มันยอดเยี่ยมมากผมมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่นี่ผมอยู่ที่นี่มาแปดปีแล้วและหวังว่าจะได้อยู่ที่นี่ถึงสิบปีผมสนุกกับชีวิตและการเล่นฟุตบอลที่นี่และมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้ง ผมอยากบอกแฟนๆว่าผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ผมเซ็นสัญญาเพราะเชื่อว่าเราจะคว้าถ้วยรางวัลใหญ่ๆด้วยกันสนับสนุนเราต่อไปและเราจะทำงานอย่างเต็มที่หวังว่าในอนาคตเราจะคว้าถ้วยรางวัลได้อีกมากมาย สำหรับซาลาห์ย้ายจากโรม่ามาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์โดยลงสนามไปรวมทุกรายการเกือบ สี่ร้อย เกมซัดไปเกิน สองร้อยสี่สิบ ประตูพาทีมคว้าแชมป์มากมาย ด่วนมิโตมะส่งสัญญาณถึงหงส์แดงหวังย้ายซบเพื่อลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คาโรโอมิโตมะนะครับปีกความเร็วสูงของทีมชาติญี่ปุ่น ก็ตกเป็นข่าวเตรียมเปิดโอกาสย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษซึ่งให้ความสนใจตัวเขามาอย่างต่อเนื่องโดยมีรายงานมาว่าเจ้าตัวนะครับต้องการย้ายทีมเพื่อสานฝันในการเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มิโตมะนะครับซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน จะหมดสัญญากับทีมในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด และแม้ว่าเจ้านกนางนวลจะตั้งราคาดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีผู้นี้ไว้สูงถึง เก้าสิบสาม ล้านยูโร ประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้านบาท แต่ทางลิเวอร์พูลก็พร้อมเดินหน้าเจรจาต่อรองราคาใหม่ ตามการรายงานจากเดลิงติกสื่อกีฬาชั้นนำที่น่าเชื่อถือนะครับ การเคลื่อนไหวของมิโตมะในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความต้องการที่ย้ายไปร่วมทีมที่มีโอกาสในการแข่งขันในระดับสูงอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญในอาชีพการค้าแข่งของเขาการเจรจาต่อรองค่าตัวระหว่างลิเวอร์พูลกับไบรตันจึงเป็นประเด็นที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะที่จะมาถึงนี้นะฮะ ค่าตัวค่อนข้างแพงนะฮะก็อย่างว่าแหละครับ มิโตมะใครๆก็อยากได้นะฮะ ซื้อเลยไหมสล็อตชื่นชมคูดุสปาเกต้าเจ๋งพอเล่นกับลิเวอร์พูล ปากหวานอาร์เนอร์สล็อตนะฮะกุนซือลิเวอร์พูลชมโมเมดคูดุสและลูคัสปาเกต้าสองนักเตะเวสต์แฮมคือแข้งชั้นยอด อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษณปัจจุบันได้มายอมรับว่าโมเมดคูดุสและลูคัสปาเกต้าสองนักเตะของเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมคู่แข่งร่วมลีกเดียวกันถือเป็นแข้งที่ยอดเยี่ยมมีคุณภาพอย่างมากเวลาเล่นคู่กัน อย่างไรก็ตามในเกมล่าสุดนะครับที่ผ่านมาหงแดงได้ผ่านการปะทะกับขุนค้อนและทางคูดุสกับปาเกต้าคือตัวป่วนตัวจริงในเกมที่ทีมเฉือนเอาชนะแบบหืดขึ้นคอได้แบบวุดวิด สองหนึ่ง พร้อมระบุทั้งคู่เป็นนักเตะที่มีคุณภาพที่สามารถลงเล่นในทีมของเขาได้สบาย อย่างไรก็ตามหลังจากจบเกมนอกจากสล็อตจะพูดถึงความยากลำบากในการเอาชนะทีมขุนค้อนแล้วเขายังออกปากชมสองนักเตะของทีมคู่แข่งด้วยโดยกล่าวว่าโมเมดคูดุสและลูคัสปาเกต้าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะครึ่งหลังนั่นคือสิ่งที่ทำให้พรีเมียร์ลีกแข็งแกร่งมากนั่นคือสิ่งที่พรีเมียร์ลีกเป็น ผู้เล่นทั้งสองคนสามารถเล่นให้เราได้สบายหากเราพูดถึงคุณภาพล้วนๆผมเห็นผู้เล่นภายในทีม เกรแฮมพอตเตอร์ของเวสต์แฮมบอกให้คูดุสเล่นในตำแหน่งต่ำลง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็วิ่งไปทุกที่แล้วเราแทบจะตามเขาไม่ทันเลยนักเตะเราต้องต่อสู้อย่างหนักและผมและแฟนๆก็ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อสนับสนุนพวกเขาจากด้านข้างดังนั้นเรารอดมาได้แบบโล่งใจเลยทีเดียวล่ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่สิบหกเมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ